สรุปผลการดำเนินงานการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีนคร ไตรมาส หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมดที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า จำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน โดยแยกเป็นระดับประถมศึกษา จำนวน สาม คน มัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เจ็ดสิบสอง คน มัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สอง งานเทียบระดับการศึกษา จำนวนผู้สมัครหลักสูตรเทียบระดับการศึกษา ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า จำนวน สาม คน โดยแยกเป็นระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่ง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่ง คน สาม กศน.อำเภอศรีนคร มีการดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่โครงการกีฬาต้านยาเสพติด กศน.อำเภอศรีนครเกม เป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบ คน สี่ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการฝึกอบรม กศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า กายจิตสมอง ของผู้สูงอายุ เป้าหมายจำนวน สี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบหก คน สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล สู่วิถีพอเพียง เป้าหมายจำนวน ยี่สิบห้า คน ผลการดำเนินงานจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน สาม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพระยะสั้น เป้าหมายจำนวน สี่สิบ คน ผลการดำเนินงานจำนวน สี่สิบหก คน ได้แก่หลักสูตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ด หลักสูตรการถักพรมเช็ดเท้า หลักสูตรการสานชะลอมไม้ไผ่ หลักสูตรการสานตะกร้าหวายเทียม และหลักสูตรการทำพริกแกง พริกลาบ ห้า การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่กิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน สอง กิจกรรมบันสัญจร สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ห้า กิจกรรมประชาสัมพันธ์งานห้องสมุดยุคใหม่ ส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านเพจเฟซบุ๊ก หก อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน